สวัสดีครับเสี่ยออส
เฮ้ย
สวัสดีครับเสี่ยออส
โบนะครับ
โบเอาโบเอาก่อนเลย
เออเออ
กันแล้ว
มันไม่เจอนานไม่เจอนานไม่แต่นี่คือทักทายแบบเหมือน high five อะยังไงอะโบ ความทรงจำกลับมาบ้างยังเนี่ย
ยังเลยออสมันจำจากข้างหน้าได้ข้างหลังมันจำไม่ได้อะ
อ่ะมีอะไรให้กูทวนไหม
ไม่เป็นไรออสไม่เป็นไรออส
อะไรยังไงกันเนี่ยวันนี้เราเข้ามารวมตัวเห็นไหมอะไรให้บอกให้กูไปรับยศอะไรสภาเนี่ยเสีย
อ๋อใช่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 
มีเงินเดือนไหมเนี่ย
มีดิเช็ค
เย้
เฮ้ยคุณเต๋าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เย้ตำรวจเต๋าเย้ดาว
คุณเต๋า
วันนี้เสียเร็วๆป่ะฮะ
ไม่เลวไม่เลวไม่เลววันนี้ผม
นี่ใสๆ
ผม happy มากวันนี้ผมแบบ happy สุดๆในชีวิตเลยผมพูดอะไรไม่ได้มากแต่ว่าคุณรอติดตาม
อย่าเดาอย่าเดาอย่าเดา
ปี้เหรอ
อะไรอ่ะ
รอติดตาม
แล้วเหรอ
เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกไอ้เหี้ยนี่ก็
พี่ตั๊ด
ครับผม
ขอสักฟอกหนึ่งได้ปะ
พี่ภาระมึงไม่รับว่ะ
เขาแต้มห้าร้อยเองอะ
เชี่ยรักติดตอมออีกแล้วเหรอ
เฮียไม่ติดไซเรนเหรอ
นี่รักติดตอมอไงก็เธอเติมแค่หาแล้วเอ้ยเอ้ยเอายังไงอะยังไงยังไงอุ้ยยังไงต่อยเพื่อนผมทำไมครับเนี่ยมานี่ดิมานี่มานี่ต่อยเพื่อนผมไหมเนี่ยมานี่สิมานี่สิไอ้พอพอพวกเราพอพวกเราพอพวกเราพอ
จะทำคนต่างดาวเลยครับยอมแล้ว
พอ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 
มึงทำกูก่อนกูไม่ได้ทำมึงเลยเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ลั่นน้อยครับ
อ๋อลั่นลั่นโอเคครับโอเคเข้าใจได้ครับ
โทษนะ
ผมผมเป็นคนเอ่อพนมเปญบอยครับ
โทษทีโทษทีโทษที
คนนะ
สวัสดีด้วยค่ะเสียสวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีครับนี่บ้าจ่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่บ้าจ่างแล้วค่ะ
บ้าจ่างเจอภาระหรือยังอะวันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โทษทีครับ
ไม่ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เฮ้ย
คือคือเขาเคลียร์เคลียร์นี่เคลียร์กันไปยัง
ไม่ได้เจอตั้งแต่วันนั้นนะคะบอกพี่บอกบอกเสียออเข้าไป
ตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับเอาดีๆนะหนูเดินเข้ามายีกลางวงเนี่ยพี่รวบเลยนะ
ตัวหักเลยนะจับตัวหักเลยนะ
เสียดูนู่นดีกว่า
ไหนอะไหนอะไหนอะไหนไหนไหน
สี่คนสี่คน
มากเลยพี่
เสียเบรกไม่อยู่แล้วเสียเบรกไม่อยู่แล้วน่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสีย
โทษทีครับเสียลื่นครับเสียลื่นฮะ
โอ้ยลื่นสไลด์เลยนะ
มันเดินแล้วมันลื่นนะครับ
พอจะมีห้าร้อยให้พวกหนูไหมคะพอจะมีห้าร้อยให้พวกหนูไหมคะ
โชคดีนะครับ
เสียออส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 
ว่าไงฮะ
สวัสดีครับไม่ทราบชื่ออะไร
ดูพาโบดูพี่พาโบ
ครับ
อุ้มไปแล้วนะอุ้มไปแล้วนะดูดิดูดิ
อยู่แถวไหนครับ
เจอออสเจอออส
สวัสดีครับ
งั้นเจอกันบ้านออสนะครับ
ได้ค่ะส่ง location มาได้เลยค่ะ
เอาดีๆนะลูกเอาดีๆนะ
ฮะ
พูดจริงค่ะ
เคอร์ฟิวทำอะไรกูไม่ได้นะยกเว้นเมียเนี่ย
แล้วยังไงอ่ะสรุปแขกมาปะเนี่ย
แขกน่าจะนอนแล้วว่ะ
เชี่ยเอ้ยกูยศสภากูไม่มีตังกูไม่ได้เดี๋ยวเงี้ยกูต้องไปฟาร์มอีกแล้วคืนนี้กูต้องฟาร์มอีกแล้วเนี่ย
พี่พาระครับพี่พาระ
ว่าไงครับว่าไงครับ
เอออยากคุยด้วยนิดนึง
อ่าเป็นธุระด่วนไหมฮะ
นิดนึงครับด่วนนิดนึงครับ
เสียเดี๋ยวผมมานะคุยกับธุระแป๊บนึง
คุยด้วยดิคุยอยากรู้คุยด้วยดิคุยด้วยดิ
มีอะไรครับมีอะไรครับ
เปล่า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 โอเลี้ยงครับโอเลี้ยง
โอเลี้ยงมีอะไร
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่โอ้ย
เต้เออไม่ใช่เต้
เดี๋ยว
แขกพี่ออสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสีย
เป่าสามสองครับเป่าสามสองครับ
ในฐานะที่ผมเป็นเทพแขกผมขอมอบอำนาจนี้ให้คุณเรียบร้อยฮะ
เออผมจะได้สิทธิ์อะไรในการเป็นสภาบ้างครับ
คุณสามารถเบิกเบี้ยเลี้ยงแต่ไม่มีตอนนี้ฮะ
แล้วให้ทำเฮียอะไรครับ
มีบ้านส่วนตัวครับผมติดริมทะเล
มีเลี้ยงครับตอนนี้
ยังฮะยังยัง
เอาที่มีตอนนี้ได้ไหมเอาที่มีตอนนี้อ๋อมีรถ
ซื้อรถใช้ได้ครับผมเท่านั้นเองฮะขอบคุณครับ
รถที่ที่สภาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เอ่อข้างในนั่นคืออะไรครับ
อ๋อเป็นตู้ค่ะ
อ๋อเป็นตู้อาหารก็คือมาเบิกนี่ได้ตลอดเลยครับ
มาเบิกกับเดทก็ได้ครับเดี๋ยวเดทเอาให้เสียเอง
นั่นหมายความว่าเสียเข้ามาทุกครั้งเสียก็ต้องโทรหาเดทเป็นเบอร์แรกเงี้ยครับ
ถ้าข้าวหมดก็ได้ครับ
ข้าวไม่หมดเงี้ยโทรไม่ได้ครับ
เอาแล้ว
จะใช้อะไรหนูอ่ะ
แซดเหลือเกินครับ
สรุปเดทชอบ
เสีย
ชอบลูกแม่แยมโลกันแน่เนี่ย
เอาแล้ว
เสียครับเดน
รักสามเศร้า
มีลูกแล้วครับสองคน
เดนมีลูกแล้วครับ
ใช่ครับ
เสียก็มีลูกแล้วเหมือนกันครับ
ลูกอะไรคะ
สองใบครับ
ลูกก็มีจ้าลูกชิ้นก็มี
ยำโลชอบเหรอครับ
เยี่ยมค่ะเสียเยี่ยมค่ะเสีย
ใช่
ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นก็มี
ใช่ครับ
พี่ลูกชิ้นมีลูกอะไรครับ
เท่ากันเลยครับ
เสมอเนาะเสียวินวิน
โอเคครับผม
แล้วครับ
เอ้ยเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับยำโล
เดชชอบหนีตามไหมคะเสียออสไปค่ะ
ผมช่างแซดเหลือเกินครับ
เสียออสไปเร็วเสียออสไปเร็ว
โอเคแม่เออยำโลนำหน่อยครับ
เดทเดทเสียออสเรียกอ่ะ
มัน sad นะครับ
sad เลยครับ I'm so sad เลย
มันเหมือนแบบยิ่งเข้าใกล้เขายิ่งวิ่งหนีครับ
ปกติก็มีคนเข้าหาเสียเยอะนะครับมีคนวิ่งหนีสักหนึ่งคนคงไม่แปลก
ถึงแม้ว่าทรงเสียมันจะดู bad แต่ว่าปกติเสีย sad ประจำนะครับเอาไปเลยครับไปโอ้โห
ทำร้ายจิตใจมาก
โอ้ยมัน sad นะครับ
เสียร้องไห้ออกมา
ทำไมเดทวิ่งหนีเสียออสล่ะเสียออสเป็นสภาสูงที่สุดเลยนะ
เสียใจยังเลยครับ
แล้วเดทคิดอะไรกับเสียออส
เฮ้ยเอาแล้ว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 
พี่ชายครับพี่ชายครับ
แล้วลูกของแม่แยมโลล่ะ
ไม่ตอบครับ
เดทจะหลายใจแบบนี้กับลูกแม่ไม่ได้นะ
no no ครับเดทไม่เคยหลายใจครับ
เสียแข็งแรงแล้วครับเสียรู้เสียรู้สึกว่าถ้าคนมันไม่ใช่เสียขออนุญาตเดินออกไปแบบหลิวเตอร์หัวได้เลยครับ
จังหวะนี้ต้องเดินออกแล้วครับเฮงจริงอะปูชียอง
เสียครับกลับมาก่อนครับกลับมาก่อนครับ
แค่เรียกแค่นี้เสียกลับมาแล้วครับเป็นไงครับกระจอกไหมครับ
อ๋อใช่หนูจะสอนเสียใช้เมนูแล้วกันเนาะแต่ว่า
พี่กูได้ข้าวยัง
พี่พี่เอาไปใช้แบบว่า
สะเดาให้ไปแล้วสอง
ที่ที่ไม่รู้จักแล้วกันเนาะเอาไว้แบบคดีสำคัญสำคัญกับแบบเล่นกับคนสำคัญได้นะแต่พยายามอย่าใช้ดีกว่า
ถ้าเล่นคนสำคัญงี้ก็เล่นกับเดทได้คนเดียวดีครับ
อ่าเมนูนะครับกด เอฟ หก
ขอบคุณมากครับยังไงต่อครับ เราเดินไปเงียบๆได้ไหมครับตอนนี้เสียงดังมากเลยครับ
ได้ค่ะมันมันมันเป็นตามตามที่แบบเขียนไว้เลยครับ
ดูแบบประชาชนค้นตัวใส่กุญแจมือ
อ่ะลองใส่กุญแจมือก็ได้ค่ะ
เอ่อไม่มีอันไหนที่น่ากดสักอันเลยครับค้นตัวเดี๋ยวมันจะดูคุกคามอะครับ
เอ่อถ้าเราจะค้นตัวค่ะเราอย่างน้อยเราขออนุญาตค้นตัวก่อนหรือแบบเราไม่ใช่แบบเอะอะไปค้นตัวค่ะได้อย่างเช่นขออนุญาตนะคะ
อุ้ยอุ้ยเบาๆนะครับเอ้ยแขนเอ้ยเอ้ย
ขอโทษนะคะ
นอกจากไม่รักกันแล้วยังต้องทำร้ายร่างกายด้วยฮะ
ขออนุญาตลวนลามค่ะ
ได้ยินคำว่าลวนลามปะ
แต่ว่าถ้าสมมตินำพาตัวนี่คือพี่จะต้องขอโทษนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแขนแขนอุ้ยแขนเจ็บครับเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ
แล้วก็เอ่อนำพาตัวอย่างนี้ค่ะก็จะเอาขึ้นรถได้ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นอย่างนี้จะต้องนำพาตัวออกก่อนแล้วก็ปลดล็อกมือฟึบ
ฉะนั้นช่วยปลดล็อกพันธนาการทางด้านความรักของพี่ออกไปด้วยครับพี่จะได้ move on นาทีครับ
มันไม่น่ามีตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะไม่น่ามีตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
แซดว่ะ แซดว่ะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเออชาวบ้านที่อยู่หลังกล้องนะครับเขาถ่ายละครอยู่นะครับรบกวนหลบหลบนิดนึงครับหลบนิดนึงโอ้โหไม่น่าเชื่อยืนคุยกันสองคนคุณยืนเสือกเป็นสิบเลยนะครับ
เสียเห็นได้เหรอคะ
โอ้โหเขาเห็นทั้งโลกเลยเหรอครับ
แต่เท่าที่หนูแบบว่าไปฟังมาแบบจากที่ผับจากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แบบว่าเสียนี่
มีคนพูดถึงเสียไม่ดีด้วยครับ
อ้อมดีๆทั้งนั้นเลยค่ะแบบว่ามีสาวๆแบบดีๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนฮะสาวๆที่ผ่านเข้ามามันก็เหมือนกับฝุ่นที่มันแบบเข้าตาแล้วมันก็หลุดออกไปครับ
เจ็ดก็เหมือนกันค่ะว่าน่าจะแบบประมาณนั้นเลย
เสียใจเลยครับอย่างนั้นเสียขออนุญาตเดินออกไปจากชีวิตฮาเดนนะครับได้ครับงั้นอยู่ที่เดิมก็ได้ครับโทษทีครับเตรียมเป็นคนกระจอกอย่างเงี้ยนะครับกู๊ดเราโดนปฏิเสธว่ะเพื่อน
ใครทำให้มึงเป็นขนาดนี้ได้วะออสเพื่อนรัก
นี่ไง
ทำไมอ่ะอ้าวเคลียร์ใจกันเลย
หนูเห็นพี่เขาเป็นพี่ไอก็รักรักแล้วก็ดูแลเหมือนพี่แบบดูแลพี่กู๊ดไง
เขียวเลยปกติก็เห็นหัวสตรอเบอรี่ก็บอกว่าชอบคนโตกว่า
จริงจริงจริง
แล้วมาปฏิเสธเพื่อนพี่อย่างเงี้ย
เสียใจเลยเสียใจเลย
พี่ไม่เข้าใจ
มีลูกแล้วคะ
พี่ก็บอกแล้วพี่มีลูกสองใบพี่ยังไม่คุยเลย
ไม่ใช่นะลูกโป่งไอ้เหี้ย
ลองเสียเสียคุยด้วย
ดิโลต่อ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
คือตอนเนี้ยพวกผมเนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มกันโหดมากใช่
เออเออ
แล้วก็ผมมีแผนว่าจะขึ้น อาร์ สามสิบสอง ให้ได้เป็นคันแรกของประเทศ
ไอ้เชี่ยเอาดิแต่เราต้องเบาๆนะเดี๋ยวคนก็ทั่วไปเขารู้หมดว่าเสียเป็นท่อน้ำเลี้ยงแก๊งนี้อยู่เอางี้เดี๋ยววันไหนเสียมีงานอะไรอ่ะเสียจะจ้างให้ไปทำงานดำให้เสียแล้วกันแต่ว่าห้ามบอกเด็ดขาดว่ามาจากเสียโอเค
ได้
ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกค่าจงค่าจ้างเสียต้องเก็บเงินก่อนวะเพราะว่าเงินเสียช่วงนี้มันใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้รู้กันแค่นี้นะพอดีตอนนี้มีโกโปรอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนยังไงก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยระวังด้วย
ได้ก็เป็นว่าถ้าเกิดเสียอยู่สภาเนี่ยถ้าเกิดมีเรื่องอะไรจะให้พวกผมช่วยก็บอกนะ
เสียเอาตัวรอดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นงานดำหรืองานนอกระบบสภาเดี๋ยวเสียจะจ้างพวกมึงเอง
ได้เลยเสียฝากด้วยนะ
ได้แต่ถ้ามึงมีอะไรเนี่ยมึงต้องกระซิบบอกกูนะเดี๋ยวกูจะจัดการให้ๆได้ดิเสียขออนุญาตไปเป็นทำตัวเป็นหนอนบ่อนไส้ก่อน
ได้ติดต่อกันแบบลับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรก็มาบอกกันนะเสีย
ได้ดิ
ถือว่าดิว bro
ดิวเจอกันจ้ะ
โอเค bro เจอกันครับ
บาย
ไฮเดทไฮเดททำอะไรให้เสียคะอยากรู้จังเลย
เสียใจไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไฮเดททำไมทำเสียเสียใจอ่ะแล้วไฮเดทก็ทำลูกแม่เสียใจด้วยนะ
อุ้ย
เดทไม่เคยทำให้พี่พาเสียใจครับ
อ้าวแล้วเดทเป็นอะไรกับพี่พาโบอะคะ
เอาแล้ว
อ๋อมีลูกคนเดียวกันครับ
มีลูกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมีลูกคนเดียวกันกับพาโบมันก็ประหนึ่งว่าพาโบคือผัวหรือเปล่าครับ
เออลูกบุญธรรมครับลูกเรามาเลี้ยงทั้งคู่ครับ
อ๋อ
แล้วไป
แซดตั้งเลยฮะ
อ้าวทำไมเดททำให้เสียเสียใจล่ะแล้วเดทก็ทำให้ลูกแม่เสีย
เดี๋ยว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 กูดกูดกูด
มาจุดไฟแช็กให้กับฉันมาจุดความรักให้กับกัน
พี่กูด
เอาแล้ว
แล้วเมื่อกี้
พาโบโอ้โห
พาโบติดคุก
อ๋อไม่ไม่ได้ติดคุกครับเขาเรียกว่าพี่พี่พาเข้าบ้านครับ
ทำไมเดทรู้เยอะจังเลยอ่ะ
พี่กูทำอะไรนะเกลีย
ยโลเป็นแม่ยังไม่รู้
หยิบโยงซะหน่อยหยิบหยิบโยงซะหน่อย
การเข้าไปข้างในคือการพักผ่อนและการกลับบ้าน
ใช่
ทำไมเดทรู้ใจ
พี่เดทหยิบโยงซะหน่อย
เยมโลยังไม่รู้รู้ใจแม่ขนาดนี้เลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมไปหยิบทิชชู่อยู่ครับเช็ดน้ำตาไปเมื่อกี้ครับ
เช็ดน้ำตาหรือเช็ดอะไรหรือเปล่า
แล้วมองออดได้ไหม
สวัสดีครับพี่เอิร์ธ
เอ่อของพวกพี่น่าจะเป็นคอยตัดสินปัญหาแบบเรื่องใหญ่ๆที่แบบพวกหนูจะต้องแบบปรึกษาพวก
ตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไรครับปัญหาของพี่อย่างเดียวคือหัวใจของพี่มันบอบช้ำครับฉะนั้นเนี่ยการที่พี่
มึงพูดอย่างนี้กูก็อยู่ไม่ได้นะ
แต่การที่พี่ทำงานหนักมันอาจจะเอาเหงื่อเอาน้ำตาของพี่ออกไปได้บ้างครับงั้นเราไปออกทำงงทำงานกันไหมครับเสี่ยอยากไปฟาร์มเข้าสภามั่งจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเสี่ยก็เป็นคนนึงที่มีประโยชน์กับสภาบ้าง
ตอนนี้ค่ะเรามีการให้ร้องเพลงเพื่อโดเนทเงินสนใจไหมคะ
แต่ตอนนี้ถ้าเป็นเพลงทั้งหมดจะเป็นเพลงเศร้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าเสียหัวจิตหัวใจมันไม่มันบอบช้ำเหลือเกินครับ
ขอขอลองฟังสักเพลงได้ไหมคะอยากจะได้ยินแล้วกัน
เห็นเธอซอยบึมบึม
ถ้าพี่ร้องเพลงนี้นะพี่กูน่าจะร้องเพลงเนี้ยทะเลสีดำ
เหมือ เหมือ
เอ้ยเดี๋ยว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 
โทษโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่โหดจริงเพลงนี้
มันเศร้าไงกูเศร้าไง
มันมีแค่มึงแล้วนะที่เข้าใจกูกู
กูเข้าใจแล้วเฮียโดนคนปฏิเสธเงี้ยเป็นเราเราก็ไม่ไหวกูเองก็ไม่เข้าใจนะอย่างน้องหัวสตรอเบอรี่เนี่ยน้องรักกูรู้จักเขามานานมากเขาบอกว่าชอบคนแบบท้วมๆน่ารักน่ารักดูแลได้
เสียแล้วไปกินเพิ่มปะวะ
กินเพิ่มกว่านี้ก็คือมึงต้องนอนติดเตียงไอ้เหี้ย
ชีวิตแม่งกู้ไม่เคยผ่านเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
เอกสารพี่ไม่ครบอะครับ
ครบถ้วนครับพี่แค่มาช้าไปค่ะพี่แค่มาช้าไปค่ะ
เชี่ยโอ้โหแล้วเนี่ยนั่งกลางแดดแย่จังเลยครับผมอากาศก็ร้อนคนอ้อนก็ไม่มีครับเนี่ย
โอ้โห
ครับผมดูหน้าตาอาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าดูในใจอาจจะยังไม่มีแฟนด้วยครับ
ไม่เหมือนพี่มาจีบหนูแต่เหมือนพี่มาโปรโมทว่าตัวเองโสดมากกว่านะคะ
คือดูแบบโสดก็จริงคือจริงๆแล้วเสียเบื่อชีวิตอิสระอยากหาจังหวะมีเจ้าของนะครับแย่ดา
เสียมึงสุดยอดว่ะ
แย่ดา
มึงเคยบอกกูก่อนจะมาตรงนี้
ว่าไงฮะ
แค่รวยเข้าครึ่งลำแค่รวยเข้าครึ่งลำ
อ้าวไปแล้วอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ยกู๊ดไงดีวะ
กูว่ามึงมึงต้องทำให้ได้ว่ะ
แม่ง
ว่าน้องคนนี้มันมันน่ารักจริงๆมันน่ารักมันเหมาะจะเคียงข้างมึงเหมือนกันนะ
สะเดาก็มีคำเหมือนกันค่ะ
สะเดาเปิดเพิ่งเปิด Google เหรอครับ
ไป search มาไป search มาชัวร์ ไป search มาชัวร์พี่รู้รักแท้ก็เหมือนผีคล้ายๆแต่ก็อยากดูครับ
กูดไอ้กูดกูโกโปอยู่กูโกโปอยู่ ไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องมานั่งไล่ลบอีกเนี่ย
มีใจ หรือว่าอยากมีลูกคะ
เอา
เอา
โลนี้
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้
ทำไมมันพลิกแพงไปไงฮะ
มันต้องเล่นแบบ by heart อย่างงี้ไม่ใช่มาอ่านมองหน้ามีใจมองไข่มีเจียว
เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าไม่ได้โกโปนะมองหน้ามีใจมองไข่มี
ไข่เจียวไง
ไอ้เหี้ยมันมาขนาดนี้แล้วไอ้สัตว์ยังไม่ต้องไปเบา
เสี่ยออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเบ้งครับเสี่ยออส
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าที่ดูดู
เอออันนี้หลานผมเองฮะขอโทษทีครับเสี่ยเจอไปถึงกันนิ่งเลยแหละฮะ
พอดีผมกำลังจะหยิบน้ำท่อมขึ้นมาดื่มก็เลยไปกำลังผสมอยู่ครับ
ฮะน้ำทอมดูดูน้ำทอม
น้ำทอมครับน้ำทอมครับเสี่ยครับ
น้ำท่อมเลยฮะมันถูกกฎหมายแล้วครับจะไปกลัวอะไรครับ
เออสวัสดีจีจีเลย
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
เราบอกว่าดีจีจีเลย
อ่ะมึงพูดเป็นคนเดียวนะ
นี่ใครเนี่ย
อดีดาวชื่อมายะ
มิเดลเหรอ
ไม่ใช่มีเดลอันนั้นน้องมีเดลคนเดียวคนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะพี่รู้มิเดลใช่ไหม
ไม่ใช่มีเดลหนูชื่อมานะ
ไม่นี่เดลพี่จำได้น้องรักพี่คือมิเดล
ไม่ใช่มีเดลไม่ใช่มีเดลเคย
ใช่ใช่ใช่ใครจะหลอกให้ตายไงพี่ก็รู้ว่านี่คือมิเดลน้องรักพี่
เออไม่ใช่มีเดลปีโตเลยนะ
เอาอย่างนี้นะมึงไปทะเลาะกันตรงอื่นได้ไหม
จูดูเอาปีโตไหม
อะไรนะ
เอาปีโตไหม
อ่ะ
ปีโต
อิติปิโสเหรอ
ปิ่นโตปิ่นโต
ปิ่นอ๋อเนี่ยเอ้ามึงพูดชัดได้นี่ ยังไงต่อนะมีอะไรคุยกับเสี่ยไหม
เอ๊ะปีโตเลย
อะไรนะปิ่นโตเหรอ
เออใช่
อ๋อน้องเขาอยากขายปิ่นโตให้เสี่ยครับ
ให้น้องเขาพูดกับเสี่ยดีกว่ายังไงนะลูกยังไงนะ
เสี่ยจะสอกหนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เสี่ยยืนศอกหนูไม่รู้เรื่องเสี่ยไม่ได้แตะตัวหนูเลย
ไม่ใช่เสี่ยต่อหนูไม่รู้เรื่อง
เสี่ยยังไม่ได้ไปเตาะหนูเลยลูกยังไงนะ
ไม่ไม่หนูบอกว่าเสี่ยตอบหนูไม่รู้เรื่องเลย
เอาก็พูดได้นี่
ไม่ใช่หนูไม่พูดเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อตอบไม่รู้เรื่องอ่ะยังไงนะ
รับปิ่นโตอ่ะอย่าเดี๋ยวหนูโพสทวิตเลยนะดูดูนะ
อ่าเดี๋ยวได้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 ลูกอ๋อมานะปิ่นโตเจ้าเก่าสู่โบราณหนูชื่อมานะเหรอ
ได้ครับ
เอางี้ดีกว่าเสี่ยรู้สึกว่าเราคุยกันอาจจะไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวเสี่ยลองจิบน้ำท่อมแล้วลิ้นเริ่มแข็งเลยเดี๋ยวเราลองลองลองคุยกันให้รู้เรื่องนะอาจจะ
หนูว่าอันนี้หนักกว่าหนูนะ หนูฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไอ้เสียเสียเสียหนูพูดแบบเสียเสียเสียเลย
เสียเสียเอาปีโตไม่ถือเนี่ย
ไม่ถือป้าป้ามีแล้ว
อ๋อทำไมทำไมเสียไม่ซื้ออ่ะหนูหนูหนูไอเดียเป็นการแบบสานสัมพันธ์
ไม่ได้สานสัมพันธ์ไม่ได้ซื้อสินโตสานสัมพันธ์เป็นข้าวสารที่ห้องฟรีไปไหม
เออไม่ได้อ่ะเออไม่ได้อ่ะ
แค่นี้จะต้องดูอ่ะ
เดี๋ยวเสียจะดูภาพผู้เยาว์เนี่ย
ไอ้โหเสียไม่ดูหรอก
ถามตรงๆรู้เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้ปวดหัวหมดแล้วเนี่ย
ไปกันไหมคะ
ไปค่ะไปค่ะ
ได้ดีได้ดี
ไม่กำลังคุยเนี่ยสนุกเลยกับน้องน้องปิ่นโตเนี่ย
สายสายนะ